สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาเล่า
เรื่องที่เราไปอิมเมจิเนียที่อะไรคะ
Emporium ค่ะ
ถูกค่ะ
มีปูปลาวิ่งด้วยค่ะ เข้าไปปุ๊บเราต้องไปทำอะไรก่อน
ขั้นแรกนะคะ พี่เขาก็จะบอกส่วนประกอบ แล้วถ้าเกิดไปวันแม่นะคะ ถ้าเปล่าไม่ค่ะ
ฟรีป่ะฟรีป่ะ
ถ้าเกิดท่านใดไปกับแม่นะคะ
ค่ะ
จะลดราคาค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
หืม
ห้าสิบท่านแรก คุณแม่เข้าฟรีค่ะ
เย้
เย้ ปรากฏแม่ของน้องแอม number สิบสองค่ะ เขาก็เลยให้เข้าฟรีค่ะ เป็นของขวัญวันแม่ ส่วนป๊ากับลูกก็สีเป็นปกติ wristband ของคุณแม่เป็นสีเหลือง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ของหนูกับป๊าป๊าเป็นสีฟ้า
แล้วก็จะมีอันนึงนะคะ ก็ครูเอาไว้ให้แต่งรูปภาพในสมัยก่อนนะคะ
สมัยก่อน
เสร็จแล้วก็ให้ไปแต่งรถตามใจชอบค่ะ แล้วก็ไประบายสี แล้วก็ไปทำของขวัญวันแม่ค่ะ เดี๋ยวไป
แล้วที่หนูแต่งๆแล้วมันมีส่งข้อมูลเข้าในอีเมลแม่ด้วยอ่ะ แม่เห็น
ใช่ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ใช
ก็เป็น่ ของขวัญวันแม่อีกอย่างหนึ่งเอาไว้เซอร์ไพรส์แม่นะคะ ก็เขียนชื่อ แล้วก็แต่งเป็นตุ๊กตากระดาษค่ะ
ใช่แล้วประทับใจ วันนี้วันแม่ลูกสาวอ่ะ
อิมเมจิเนียสวัสดีค่ะ
ทำของขวัญให้แม่แล้ว
ขอเชิญคุณพัชนุช
พอแม่มานั่งใกล้ๆ จะบอกแม่อย่ามานั่งใกล้หนูเขิน
คุณพัชนุชนะคะ ติดต่อเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์ด้านหน้าในเวลานี้ค่ะ
เพราะตอนนี้ผลงานเป็นแบบนี้
ขอเชิญคุณพัชนุชติดต่อเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์ด้านหน้า
มังกรหรือมังกือคะ ฝีมือของลูกสาวค่ะ ลูกสาวทำให้ แม่หนูและแม่แอมหัวใจพอบ้านเลย แล้วก็ให้แม่ใส่หน้ากากไม่รู้ปกปิดอะไรไว้ คือคงสื่อว่าแม่คือเป็นฮีโร่ของหนู แล้วก็แอบให้แม่เซ็กซี่ แล้วก็แบบว่าน่ารักอ่ะ
อันนี้หนู
ฮะ
อันนี้หนูจะถูหัวใจให้แม่
อ๋อ อ้าว ตกลง อันนี้ตัวลูก แล้วถือหัวใจให้แม่ตกลงแม่ไม่ได้สวยขนาดนี้นะคะ อันนี้คือตัวลูกสาวเอง
แล้วก็จะมีที่การ์ตูนนะคะ มันฉายอยู่สามเรื่องค่ะ ได้แก่เรื่องโมโมทาโร่
ใช
ถ้าใคร่ ไม่รู้ ถ้าเกิดใครเคยไปที่นั่นแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องบอกเลยค่ะ แต่แล้วก็มีเรื่องนึงเรื่องนี้น่ารักมากค่ะ อย่าพลาดนะคะ ชื่อว่าซาบุกับมะลิ
ว้าว ซาบูกับมาลิ
เป็นตุ๊กตาหุ่นเชิดนะคะ ไม่ใช่พีน็อกพีโอ
鬼ヶ島へ行って悪い鬼を退治します。
สวัสดีมะลิ เรามาช่วยกันจัดหนังสือกันเถอะ
ห้องสมุดนะคะจะมี ไม่ใช่พี่ไทยนะคะ พี่คนไทย
พี่คนไทย
ไม่ใช่
พี่ เขาพูดภาษาอังกฤษ มีหลายภาษา
ใช่ไม่ใช่เขาไม่ใช่พี่คนไทยเขาเป็นคนอังกฤษ
จริงเหรอคะ
เขาเป็นคนอังกฤษแล้วเขาพูดไทยไม่ได้
ฟังรู้เรื่องหรือเปล่า
รู้เรื่องนะคะหนูเรียนภาษาอังกฤษนะคะ
พี่เขาถามชื่อว่า
พี่เขาก็จะถามชื่อทุกคนนะคะแล้วพี่เขา
เออ What is your name?
หนูก็บอกว่า my name am เลย
คนแรกเลยค่ะ เด็กคนอื่นก็จะแบบ เออเออเออ แต่คนนี้เขาเบอร์หนึ่ง ทุกขั้นตอนนะคะ
แล้วก็ถามเรื่องสัตว์เลี้ยงแล้วเขาถามหนูหนูก็บอกว่าเขาถามว่าหนูมีสัตว์เลี้ยงอะไรแล้วพี่เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวโม้เปล่า โม้เปล่า
มาพูดจริง
ฟังรู้เรื่องเหรอ
จริงๆค่ะ
จริงๆค่ะ มีอะไรอีกคะ
ต่อไป
อ๋อ มีสแครชแผ่นด้วย
ใช่เล็บโยโย่
มีเพลง
เดี๋ยวก่อนนะคะ อันนี้นะคะ
อ่าอ่าอ่า
ถ้าเกิดใครเล่นไม่เป็นถามพี่เขาได้ค่ะ
มีมีกล้องวิดีโอจับตอนที่เราเล่นแบบสดๆด้วย
แล้วก็มีเก้าอี้หินตรงกรีด้วยค่ะ
น่ารัก อันเนี้ยน่ารักชอบ
ต้องให้ไปนั่งตรงหินที่เรืองแสงค่ะ
ราคาคือคุณแม่มองว่าที่นี่ Imaginia เนี่ย
หาเรื่องเล่น
ฝึกในเรื่องของภาษา
จินตนาการ
จินตนาการแล้วก็เทคโนโลยี
ความสามารถ
แล้วก็
ความสามารถ
ทำให้เด็กๆ
ความสามารถ
ถูกต้องความสามารถคือฝึกให้เด็กฟังฟังพี่ๆเขาโต้ตอบเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าการเรียนรู้ที่นั่นอาจจะเน้นเป็นภาษาอังกฤษเพราะเด็กนานาชาติเยอะมากเนอะน้องแอม
ใช่ค่ะ
ยากไหม
ก็ง่ายนะคะ
ง่าย โอเค ก็ฝากผลงานน้องแอมไปที่
ไปที่โฮมสคูลแบบสบายๆที่บ้านอากาศเย็นใช่หรือเปล่าเนี่ย
homeschool อ่า โอเค อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ต้มหอม
โอเคค่ะ
แล้วก็ไปที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม โฮมสคูลแบบบ้านๆสบายๆ
แบบบ้านๆ สวัสดีค่ะ อันเนี้ย อันนี้ไม่เคยรู้จักมาก่อน ป๊าเป็นคนหาข้อมูลมาให้นะคะ ตอนมาก็ยังลังเล เอ๊ะ ยังไง แต่มาเห็นแล้วบอกถูกใจคุณพ่อคุณแม่กับลูกนะคะ มาอีกไหมคะน้องแอม
อีก
มาอีกค่ะ เออ แล้วก็อะไรอีกเร็วๆ มีอะไรอีก มีอะไรอีก คือความสนุกหยุดอยู่ไหมลูก หยุดอยู่ไหม ไม่อยู่วิ่งตลอดเลย
แต่ แต่มีเวลาจำกัด
มีเวลาสามชั่วโมง สามชั่วโมง จนถึงบ่ายสามโน่นแหละ
โหงั้นไปต่อกันเลย
ไปต่อกันเลย มีนิทานทั้งวันค่ะ มีภาษาอังกฤษ ภาษาไทย มีญี่ปุ่น มีหุ่นชักเกยอร์ในห้องนี้
มานี่ค่ะ
เออ หลากหลาย